เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้าน ให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านวิวภูเขาบรรยากาศสไตล์บ้านสวนครับ ร่มรื่นต้นไม้เยอะ อากาศดีใกล้ชิดธรรมชาติเลยนะครับ แปลงนี้ติดถนนคอนกรีตน้ำไฟสะดวกครับ มีบ้านสองหลังในพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวา ขายเพียง สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ บ้านหลังเนี่ยครับ มีที่ฉาบแล้วกับยังไม่ฉาบอีกหนึ่งหลัง หลังนี้นะครับ วิวภูเขาสวยๆลูกใหญ่ๆ น้ำไฟสะดวกครับ ติดถนนคอนกรีต มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว มีไฟถนนด้วยนะครับ ไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัว บ้านสองหลังครับ เหมาะรีโนเวทอยู่อาศัย โฉนดครุฑแดงครับ พร้อมโอน อากาศดีทำเลดีนะครับ มีเพื่อนบ้าน สี่แสนห้าหมื่น บาท ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แปลงนี้อยู่อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่สามารถติดต่อเจ้าของได้ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ